บ้านปะอาว ศูนย์สาธิตหัตถกรรม เครื่องทองเหลืองแบบโบราณ ตำบลปะอาว อำเภอเมือง จังหวัดก็อุบลราชธานีนี่แหละครับ
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เห็นยังนี่
ข้าวหมู
ตำหู <laughs> ท่อผ้าเนาะครับเนาะ
นี่
แม่นบ่
แม่น
เขาเรียกท่อผ้า
ข้าวผ่า
ท่อผ้าแบบสมัยโบราณเนาะครับเนาะ
โบราณแม่นค่ะ
ครับ นี่
ข้าวแบบกี
สถานที่นี่ก็ยังอนุรักษ์ไว้ซึ่ง
ค่ะ
การศึกษาเนาะครับเนาะเรียนรู้ของเยาวชนรุ่นใหม่ที่ได้ฮู้ไว้ว่า สมัยตะกี้ตะก่อนเนาะสมัยพ่อสมัยแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเฮ็ดจังได เนาะครับเนาะ
ไหวจ้ะ
คุณแม่สิพ่อสิอธิบายได้บ่นี่มันมีหยังแน่นี่
ได้ค่ะมีกีมีกี
อั นที่นั่งอยู่นี่บ่กี่
มีกี
ทั้งเบิดนี่กี่
ทั้งหมดทั้งหมด อันนี้ ก็สวย
กระสวยใส่หลอ
ใส่หลอดใส่หลอด
ดไหม
หลอดไหม
อันนี้ท่อไหมเนาะครับเนาะ
ท่อไหมอันนี้
อันนี้ฟืม
ฟืมอันนี้คือฟืม
เอาละครับ
สามอันสีละค่ะสามอันสี
สามอันสามสี
แม่นสามอัน
สลับกันเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังนะ
เมื่อเวลา ท่อออกมาแล้ว มันก็สิเป็นลวดลาย
แม่นค่ะ
ครับ
เขาเฮ็ดเป็นลวดลาย
ครับ
สวยบ่คะ
อันข้างล่างเป็นหยัง
ข้างล่างไปเหยียบ
เอาไว้ใส่เหยียบสลับกัน
สลับกัน
โอ้ ครับ
สลับกัน
พี่น้อง FC สุภูสุคนครับ นี่คือการทอผ้าสมัยตะกี้ตะก่อนนะครับเนาะ
ค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่น อนุรักษ์ไว้ ให้ลูกให้หลานได้เรียนรู้ เนาะครับเนาะว่าสมัยตะกี้ตะก่อนนี่ก็สิได้ ผ้ามาแต่ละผืนนี่ เฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ
ลำบากขนาดไหน
อันนี้ก็สิทอผ้าไหม ทอออกมาแล้วก็สิสวยงามเนาะครับเนาะ
จ้าเป็นสีต่างๆ
ที่คุณแม่นั่งอยู่นี่ก็เรียกกี่
นี่
<laughs> กี่
นะคะ จ้า
<laughs> อันที่ตีนี่เขาเรียกฟืม
เฟิร์ม
แล้วมีกระสวยใส่หลอดไหม
ใส่หลอดแล้วก็มีอะไรเขาเรียกอะไรฟืมมันฟืมนี่เนาะฟืม
ฟืมน้ำกันนั่นแหละ
ค่ะ
ครับครับ นี่คือการทอผ้าสมัยก่อนนะครับเนาะ
เด็กน้อยลำบากขนาดไหนพี่น้อง
ก็สิได้มาแต่ละผืนนะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณค่าของ ผ้าไหมสมัยตะกี้ตะก่อนเนาะ
ค่ะ
มีมาก
ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณแม่
ศูนย์ช่างหล่อหัตถกรรมทองเหลืองโบราณ
ครับคุณแม่
ค่ะ
เฮ็ดอันใดเนาะนี่
จ้าเฮ็ดบักหิงค่ะบักหิง
บักหิงเนาะครับ
ค่ะ
เป็นทองเหลือง
เป็นอันบักหิงเป็นทองเหลืองนี่แหละค่ะ
ครับเขาเอิ้นหยังก่อนนี่ศูนย์หยังก่อน
ศูนย์หัตถกรรมหล่อทองเหลืองบ้านปะอาว
บ้านปะอาวเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ขึ้นชื่อเนาะ อันคุณแม่
ค่ะ
นี่ว่าแบบ
ค่ะนี่ล่ะค่ะ
ครับ ทุบออกมาเลยครับอันนี้เผาเรียบร้อยแล้วครับ
เฮาเทแล้วมัน เผาแล้วเฮาเทออกมามันก็เป็นจังซี่ค่ะ
โอ้ครับ พอเผาแล้ว เอามาทุบออกแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้แหละครับ
ค่ะ
มันก็ยังติดกันอยู่เขาก็มาทุบออกอีกเทียน
ครับ
<laughs> คุณแม่ศิลปินมักม่วนยังมาไกลๆกันนะมาเบิ่งไง
โอ้ยหนักหนักหนักหักเลย
โอ้นะครับว่า
หนักเลยนี่ล่ะ
นี่คือทองเหลืองเลยครับนี่
นี่ทองเหลือง
นี่ยังบ่ทันได้ทุบค่ะนี่บ่ทันได้ทุบ
อันนี้
นี่
ดอก
คือท่านได้ทุบนี่
ท่านได้
ท่านได้ทุบเลยนี่
ค่ะ
ทุบออกมาแล้ว
เป็นจังซี่ค่ะ
ที่เป็น
เป็นจังซี่นี่ทุบออกมาแล้วสิเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ครับครับ ครับครับ
เป็นแบบนี้
ครับแล้วมาเคาะออกอีก
เพราะ
มาเคาะ
อีแม่กับสิเคาะไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะนี่เคาะเอาดินออกค่ะ
โอ้เคาะเอาดินออกเนาะโอ้ อันนี้มีเสียงดังนะครับเด้อเอาคุณแม่ศิลปินมักม่วนลองๆเบิ่งนี่ นี่
นี่ใครมีลูกอยู่ข้างในนี่ค่ะ
โอ้มีลูกข้างในอีก
เขาก็เอาเหล็กในแคะลูกมันออกค่ะ
โอ้ โอ้ครับครับ ครับแต่ละลูกนี่เสียง
ดังมาคือกันเลยค่ะ
เสียงบ่คือกัน
สิบ่คือกันเนาะครับเนาะ
มาคือกัน
ค่ะ
โอ้
เบิ่งแหละเสียงนี่นี่เสียง เสียงมาคือกันเบิ่งเอาพี่น้อง
ครับนี่แหละครับ
ลำบากบ่พี่น้อง
โอ้ยลำบากอยู่ค่ะน้อยหนึงจับอยู่14เที่ยพุ่น
ลำบาก
โอ้
ห่วย เรียนลงหินเนี่ย
จับอยู่แล้วจับจับแล้วจับอีกอยู่หั่นแหละจนว่าเสร็จ
บ่เอาออกให้เบิดเลยมาดินนี่
ค่ะ
นี่ดอกให้เบิดเลย
นี่ออกเบิด
ค่ะ
ต้องไปคาดีบ่นี่ครับ
บ่ค่ะตัดชนวนแล้วก็ห้อยคือจังซี่ค่ะ
โอ
นี่ร้อยลูกค่ะ
้
ว้ายมันหนักเนาะ เขย่าเขย่า
อันนี้ 100 ลูก
หน่วยละ 15 บาท
ร้อยลูก
โอ
ว่าอะไรก่อน
้ 100 ลูกก็1,500
ค่ะ
1,500
ค่ะส่งค่ะตาม
ครับ ครับ
1,500ถ้าลูกเดียวก็
นี่
5 บาท
15 บาทนะคะ
15 บาท
ลูกนี้15 บาทถ้าพวงนี้
1,500 บาท
1,500 บาท
โอ้ครับครับ
ถูกนะคะถูกนะคะ รีบเลยนะคะ มาซื้อหน่อยด้วยมาอุดหนุน
<laughs> อันนี้มีคนสั่งเนาะครับคุณแม่เนาะ
ค่ะเฮ็ดตามออเดอร์ค่ะ
โอ้ครับครับ
ตามออเดอร์ อันนี้คนสั่งที่จะซื้อ
ครับ
ที่จะทำเฮ็ดไทย
คันอยากได้เฮาก็แต่งให้ค่ะ
ที่จะเฮ็ดไทย
ก็สิได้กะ ใส่เวลาแล้วก็ใส่ฝีมืออีกเนาะครับเนาะ
เรียนค่ะ เอาเบิ่งเอา
<laughs> นี่แหละครับ เพื่อการเรียนรู้ ของ คนสมัยเก่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นก็ยังอนุรักษ์นะ
อันนี้
ครับ อันนี้ก็คือกระดิ่งเนาะครับเนาะ ที่เห็นแขวนอยู่ตามวัดนั่นแหละครับเยอะแยะครับ ครับก็มีลวดลายหลายๆลวดลายนะครับเนาะ อันนี้ก็คือพระอบเนาะครับเนาะ นี่ก็ กระบวยโบราณ ครับนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทองเหลืองนะครับของคนสมัยเก่ามื้อนี้ก็ขอเสนอซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ